วงการสงฆ์เน่าเฟะหมด อยู่วัดไหนมานี่มา บอกชื่อวัดมา เดี๋ยวจะเล่นให้ร้องเลย พูดภาษาคนยังไม่รู้เรื่องอีกอะ สามัญสำนึกมีไหม วัดผู้ใหญ่ เหมือนไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะ ชื่อพระอะไรคะ ขอชื่อหน่อย ไม่กลัวเลยอะ วัดผู้ใหญ่จังหวัดค่ะ ต่อให้คุณไม่ละลาบละล้วงอะไร คุณก็ไม่ควรมาเล่น มันที่ของพระเล่นเหรอ แอปเนี้ย หืม ฉายาปัญญาโชโต วัดผู้ใหญ่ จังหวัดอะไรคะ ทำวงการศาสนาเสื่อมเสียหมด เนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเขาทำผิดอ่ะ จริง ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองทำผิดอยู่ ไม่ได้มีความเกรงกลัว ความละอายต่อบาป ความละอายต่อตัวเอง ไม่มี ไม่มี เออ เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันแหละ ไม่รู้สึกผิด ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดใดๆทั้งสิ้น ด่าเยอะจะเนี่ย มัน คนเรามันไม่ต้องด่าเยอะอะไรมากมายหรอก มันต้องมีสำนึกของตัวเองตั้งแต่แรกละ ต้องให้มานั่งด่าอะไรเยอะแยะขนาดนี้ บ้าบอ คนสติไม่ดีหรือเปล่าวะ โอ้โห แม่งบอกมาไม่ได้กลัวเลยอะ ไม่ได้กลัวตัวเองทำผิด หรือไม่ได้มีสามัญสำนึกเลยว่าตัวเองผิดอะ ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยอะ บ้าเปล่า